นายสมศักดิ์เทพสุทิน รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขเป็นประธานในพิธีเปิดการประชุมเชิงปฏิบัติการแนวทางการดูแลผู้ป่วยถูกงูพิษกัดและยุงเขตสุขภาพที่สี่ร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องณห้องประชุมเจษฎาบดินทร์โรงพยาบาลพระนั่งเกล้าจังหวัดนนทบุรีซึ่งภายในงานพูดถึงอันตรายจากการถูกงูพิษกัดและยุงเป็นหนึ่งในภัยสุขภาพที่กระทรวงสาธารณสุขให้ความสำคัญโดยเฉพาะอย่างยิ่งในปัจจุบันที่เป็นช่วงฤดูฝนมีโอกาสจะเกิดเหตุสูงจึงเตรียมความพร้อมรองรับเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นอย่างทันท่วงที
กระทรวงสาธารณสุขได้ มีการประชุมสัมมนากันโดยเฉพาะอย่างยิ่งในเขต สุขภาพที่สี่นะครับจังหวัด รอบๆกรุงเทพเนี่ยก็มีการประชุมกันในเรื่องของ โรคที่เกิดขึ้น เช่น งูกัดงูพิษนะครับ มีบางจังหวัดที่ยังมีความหนาแน่นของป่าเนี่ยก็จะมีงูงูพิษมาก งูพิษกัดเนี่ย การรักษา การรักษาเนี่ย ช้าก็ไม่ดีนะครับ แล้วก็รูปแบบแนวทางของการรักษาซึ่งมันเปลี่ยนแปลงไปจาก ในอดีตมากก็เลยอยากให้ทางกระทรวงได้จัดประชุมสัมมนาพร้อมกับ ดูเรื่องโรคอื่นๆด้วยนะครับที่ว่าถ้าพลาดพลั้งไป คนไข้อาจจะเสียชีวิตวันนี้ก็เลย เอามาเตรียม เตรียมรัดเข็มขัดกันนะฮะว่าอะไรควรจะเร่งจะรีบจะด่วนหรือ ให้เวลาในการดูแลโรคภัยไข้เจ็บต่างๆในขณะที่เป็นผู้ป่วยนอกผู้ป่วยนอกเข้ามานะครับก็ก็ที่มาวันนี้คือเป็นผอ.โรงพยาบาลทั้งนั้นนะครับมาดูแล้วก็มาอัปเดตข้อมูลกันว่าโรคภัยไข้เจ็บอย่าง ในฤดูกาลนี้โรคโรคประจำฤดูกาลอย่างไข้เลือดออกเนี่ย ใน ปีหนึ่งก็จะมีเสียชีวิต พอสมควรนะครับตรงนี้ เราป้องกันให้ได้มากที่สุด ได้เท่าไรอะไรอย่างไรนี่ก็ก็ให้ ท่านผู้อำนวยการแต่ละ โรงพยาบาลเนี่ยได้ ได้มีความ รู้สึกว่า ต้องหันมา ดูในเรื่องของ service mind หรืออะไรต่างๆบ้างอีกนะครับ